สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการทำรายงานงบทดลองรายไตรมาสนะครับ จะเป็นไตรมาสที่สอง ซึ่งหลังจากที่ระบบ laas ปิด ตัวลงตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคมนะครับ เราก็จะมีงบทดลองในระบบ laas ถึงเดือนมกราคมเท่านั้นนะครับ ส่วนเดือนกุมภาเป็นต้นมาเราก็จะใช้งบทดลองจากโปรแกรม Excel ที่ทำด้วยมือนะครับ วิธีการทำเราจะต้องไปที่ระบบ laas นะครับ เอาข้อมูลงบทดลองมาวางลงไปที่ชีตมกราคมครับ ไปที่ระบบ laas ครับผม ระบบบัญชีรายงานงบการเงิน ประจำเดือน แล้วก็ไปที่งบทดลองครับ เลือกเดือนมกราคม ค้นหา Export Excel ครับ โหลดเสร็จแล้วเปิดขึ้นมา เปิดใช้งานการแก้ไข คลุมสามเหลี่ยมมุมบนซ้ายครับผม คลิกปุ่มคัดลอก แล้วก็ไปที่ไฟล์รายงานงบทดลองรายไตรมาส คลิกปุ่มมุมบนซ้ายนะครับ ที่อยู่ในเดือนมกราคม คลิกปุ่มวางครับผม อันนี้จะเป็นข้อมูลของเดือนมกราคม ส่วนเดือนกุมภากับมีนา ให้เราไปที่ไฟล์บันทึกบัญชีงบทดลองของเรานะครับ ก่อนที่จะไปที่งบทดลองให้ไปที่ชีตข้อมูลพื้นฐาน เพื่อเลือกเปลี่ยนเดือนนะครับ ไปที่กุมภาคลิกรูปบ้าน คลิกปุ่มงบทดลองประจำเดือน คลิกปุ่มกรองรายการเพื่อให้ประมวลผลให้เห็นทุกบรรทัดที่มีข้อมูลนะครับ เราจะทำการคัดลอกข้อมูลไปสองช่วงนะครับ ช่วงแรกชื่อบัญชีกับรหัสบัญชี ช่วงที่สองจะเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับ ยอดยกมาระหว่างเดือนยอดยกไปครับผม คัดลอกไปเลยครับคลุมชื่อบัญชีรหัสบัญชีไม่เอาบรรทัดรวมนะครับ คัดลอกไปรายงานงบทดลองรายไตรมาสชีตเดือนกุมภาครับ เราจะวางที่ช่องชื่อบัญชี วางแบบค่าหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปเอาจำนวนเงินมาครับผมจำนวนเงินช่องยอดยกมาจนถึงช่องยอดยกไปเอาบรรทัดรวมด้วยนะครับ คัดลอกแล้วก็มาวางครับ วางลงไปในช่องยอดยกมาด้านเดบิตนะครับ วางแบบค่าหนึ่ง สอง สาม จากนั้นให้เราไปบรรทัดสุดท้ายพิมพ์คำว่ารวมลงไปด้วยนะครับ ถ้าไม่พิมพ์เดี๋ยวสูตรมันจะไม่รวมให้นะครับ ที่ชีตเดือนมีนาคม กลับไปที่งบทดลอง Excel ของเรานะครับ คลิกรูปบ้าน คลิกข้อมูลพื้นฐาน เปลี่ยนเดือนเป็นมีนาคม คลิกรูปบ้าน แล้วก็ไปที่งบทดลองประจำเดือน คลิกปุ่มกรองรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลุมชื่อบัญชีกับรหัสบัญชี ไม่เอาบรรทัดรวมครับผมคัดลอก ไปที่ไฟล์รายงานงบทดลองรายไตรมาส ช่องชื่อบัญชีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดือนมีนานะ แล้วก็ไปที่งบทดลองของเราไปเอาจำนวนเงินมาครับคลุมพื้นที่คัดลอก รายงานงบทดลองรายไตรมาส ช่องเดบิต ช่องยอดยกมานะครับ วางแบบค่า หนึ่ง สอง สาม ไปใส่คำว่ารวมที่บรรทัดสุดท้ายครับ เราก็จะได้ข้อมูลมกราจากระบบ laas เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กุมภากับมีนาเป็นข้อมูลจาก Excel มือนะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าชื่อบัญชีกับรหัสบัญชีของ laas กับมือไม่เหมือนกันนะครับ เราจะต้องทำให้มันเหมือนกันก่อน มีอะไรบ้าง เงินฝากธนาคารนะครับ ตัวแรกเลย เงินฝากธนาคาร กับเงินรับฝากอื่นนะครับ เงินรับฝากอื่นเลื่อนดูนะครับ อยู่หมวดหนี้สินหมวดสองนะครับ ที่เป็นจุดเก้าเก้าเก้านะครับ เงินรับฝากอื่นระยะสั้นเราก็จะเห็นละนะครับว่าเราจะเปลี่ยนอะไรนะครับ ให้มันแมทให้มันเหมือนกันนะครับ ก็มีเงินฝากธนาคารกับเงินรับฝากอื่น ของใครมีเงินรับฝากอื่นระยะยาวก็ต้องตามไปดูด้วยนะครับว่ามันเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้รูปแบบเงินฝากธนาคาร ผมก็จะทำการคัดลอกของระบบ laas นะครับ ไปวางทับระบบมือ เราก็ดูทีละบัญชีนะครับ หกแปดเก้าขีดหนึ่ง มีไหม หกแปดเก้าขีดหนึ่ง หกแปดเก้าขีดหนึ่ง ไม่มีนะครับ เราก็ข้ามไป หนึ่งศูนย์สามขีดศูนย์ หนึ่งศูนย์สามขีดศูนย์ นะครับ มีคลุมชื่อกับรหัสครับผม คัดลอก แล้วก็ไปที่กุมภานะครับ วางแบบค่า หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็มีนา หนึ่งศูนย์สามขีดศูนย์ นะครับ วางลงไป แบบนี้นะครับ ทำไปจนครบทุกบัญชี สามศูนย์หก มีไหม สามศูนย์หก สามศูนย์หก ไม่มีนะครับ สามศูนย์หก ไม่มี ศูนย์สี่ศูนย์ มีไหม ไปดู ศูนย์สี่ศูนย์ มีนะครับ วางลงไปเลย แล้วก็ ห้าสามสี่ ครับ ห้าสามสี่ มีไหม อ่า มีนะครับ ห้าสามสี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ คัดลอกไป หนึ่งหนึ่งศูนย์ เจ็ดห้าขีดสอง ต้องเล็งดีๆนะครับ มันจะได้รวมผลที่ถูกต้อง สามสี่ขีดสอง เราจะใช้ชื่อบัญชีในการรวมตัวเลขนะครับ อ่า หนึ่งห้าหก มีไหม หนึ่งห้าหก อ่า มีนะครับ ทีนี้เลขที่บัญชีชื่อบัญชีของเงินฝากธนาคารเราก็ทำครบแล้ว ทีนี้ก็ไปที่ เงินรับฝากอื่นนะครับ เราก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มีเจ็ดรายการเราคัดลอกไป เงินรับฝากอื่น หมวดสองนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็วางลงไปครับ ส่วนเงินรับฝากอื่นระยะสั้นตัวสุดท้ายนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ของระบบ ไลน์ แอด มีเท่านี้ เราก็เอาแค่นี้ วางลงไปครับ โอเค เราก็วางข้อมูลมกรากุมภามีนาครบถ้วนแล้ว เลขบัญชีชื่อบัญชีแมทกันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาข้อมูล มกรากุมภามีนาเฉพาะที่ไม่ซ้ำกันนะครับ มาวางลงไปที่ ชีตไตรมาสสอง ก่อนที่จะวางเราจะต้องไปตัดรายการที่ซ้ำกันออกก่อนนะครับ โดยวิธีการคัดลอกชื่อบัญชีกับรหัสบัญชี เอาไปเรียงต่อกันนะครับ คัดลอกไปแม่บรรทัดรวม วางลงไปแบบค่าหนึ่ง สอง สาม มกรา กุมภานะครับ กุมภา ก็คัดลอกไปแม่บรรทัดรวม ไปวางต่อท้ายกันนะครับ แล้วก็มีนาครับ คัดลอกไปแม่เอาบรรทัดรวม วางต่อท้าย วางแบบค่า หนึ่ง สอง สาม คลุมเมาส์ คอลัมน์ D คอลัมน์ E นะครับ แล้วไปที่คำสั่งข้อมูลครับ เราจะไปตัวนี้นะครับ คลิกลงไปแล้วก็จะเห็นคำสั่งเอารายการที่ซ้ำกันออกนะครับ ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันว่ามันจะแสดงรูปแบบไหน คลิกลงไปครับ ก็จะบอกว่าคลิกตกลงนะครับ ก็พบค่าที่ซ้ำกันและก็กดตกลง มันก็จะเอาออกเรียบร้อยนะครับ เลื่อนขึ้นมาเนาะ เราก็จะคัดลอกชื่อบัญชีนะครับ ไปวางที่ชีตไตรมาสสอง ในช่องชื่อบัญชีครับ วางแบบค่า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปเอารหัสบัญชีมาครับ จะเห็นว่ามีตัวเลขขึ้นแล้วนะครับ เพราะเราใช้สูตรในการบวกจากชื่อบัญชีนะครับ แต่รหัสบัญชีเอาไว้ประกอบอ้างอิงกันเฉยๆเนาะหัวตารางนะครับเราก็พิมพ์เลย เราอยู่จังหวัดอะไร ชื่อหน่วยงานครับ รหัสหน่วยงานชื่อหน่วยงานให้เราไปที่ประกอบหนึ่งชื่ออปทนะครับ คุมรหัสกับชื่อหน่วยงานของเรามาวางได้เลย จากนั้นให้เราไปที่ด้านหลังนะครับ ให้เราคลิกตัวกรองนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกจากคำว่าว่าง มันก็จะเป็นการเลือกเฉพาะรายการที่มีตัวเลขนะครับ ให้เราสังเกตดูว่ามีผลต่างหรือไม่ ถ้ามีผลต่างนั่นก็แสดงว่ามีบัญชีรายการใดรายการหนึ่งที่ไม่ลงตัวนะครับ เราก็ต้องย้อนกลับคืนไปตรวจสอบ อย่างเช่นบัญชีเงินฝากธนาคารแมทกันหรือเปล่า เงินรับฝากอื่นระยะสั้นแมทกันไหม เงินรับฝากอื่นระยะยาวมีไหมนะครับ หรืออาจจะเป็นบัญชีอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่มันยอดยกมากับยอดยกไปมันอาจจะมีอะไรผิดเพี้ยนนะครับผม หลังจากนั้นให้เรามาเติมชื่อหน่วยงานคู่ค้านะครับ โดยไปเอาข้อมูลมาจากประกอบสองคู่ค้าภาครัฐ เราจะหาธนาคารก่อนนะครับ เช่น การเกษตร เราก็กดตกลง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร วางลงไปครับ หรือธนาคารกรุงไทยนะครับ มาอีกครั้งหนึ่ง คลิกลงไปครับ พิมพ์คำค้นหากรุงไทย ก็กดตกลง คัดลอก ไปไตรมาสสองครับ วางแบบนี้นะครับ รายการไหนที่มีคู่ค้า เราจะต้องเอารหัสมาเติม ลงให้ครบ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตัวกรองอันนี้ก็ล้างกลับคืนสู่ปกติเลื่อนดูแบบนี้ก็ได้นะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบถ้วน เราก็จะได้ข้อมูลรายงานงบทดลองรายไตรมาสเพื่อที่จะ รายงานคลังจังหวัดนะครับ บางที คลังจังหวัดของจังหวัดต่างๆ ก็อาจจะมีแบบฟอร์มไว้ให้เรา เราก็เพียงแค่คัดลอกข้อมูลจาก ชีตนี้นะครับ ไปวางไฟล์ที่เขาให้รายงานอีก อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ